25 20 25 25-15 แล้วก็ 15-7 คะแนนด้วยกันนะครับก็สามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้มีโอกาสที่จะแซงนะครับทีมของน้องยูฟ่าขึ้นมาจบในอันดับที่ 13 ได้ก็ต้องลุ้นกันต่อและที่สำคัญก็คือทีมของน้องไก่เนี่ยลงสนามน้อยกว่าด้วยนะครับพวกเธอลงเล่นไปเพียงแค่40 เกมเหลืออีก4 เกมให้ได้ลุ้นกันต่อใน 2 สัปดาห์สุดท้ายนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องไก่ด้วยนะครับก็หวังว่าจะไม่เจ็บหนักมากนะครับสัปดาห์หน้าก็อยากให้กลับมาลงสนามทำการแข่งขันต่อหรือแม้แต่ไม่ส่งผลกระทบต่อทีมชาติไทยของเรานะครับเพราะน้องไก่เองก็เป็นหนึ่งในผู้เล่น 20 คนนะครับที่มีชื่อเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยเกาหลีออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ด้วยนะครับที่ประเทศเกาหลีในช่วงวันที่ 19-20 เมษายนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูสรุปอันดับตารางคะแนนนะครับหลังจากที่จบการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับอันดับ1นะครับยังเป็นโอซาก้ามาเวลัสนะครับชนะ 33 แพ้ 7 นะครับอันดับ 2 เป็น ADC ของน้องเพียวชนะ 30 แพ้ 12 นะครับอันดับที่ 3 เป็นเดนโซนะครับชนะ 28 แพ้ 14 อันดับ4นะครับเป็นฮิซามิสึสปริงนะครับชนะ 28 แพ้ 14 อันดับ 5 เป็นโทเรนะครับชนะ 25 แพ้ 5 อันดับ 6 เป็นไซตามะนะครับชนะ 26 แพ้ 16 นะครับอันดับ 7 เป็นวิกตอรินะของน้องมุมบิ๋มนะครับชนะ 26 แพ้ 16 แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยทั้งโทเรแล้วก็วิกตอรินะจะเจอกันเองด้วยนะครับมีโอกาสที่วิกตอรินะจะจบในอันดับที่ดีกว่าอันดับที่ 7 นะครับผมขณะที่ควินซี่คาริยะของน้องเตยนะครับชนะ 19 แพ้ 23 รั้งในอันดับที่ 9 ก็อย่างที่บอกไปนะครับหมดลุ้นที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศแน่นอนแล้วนะครับอันดับ 10 นะครับเป็นพีฟยูบูแคทนะครับชนะ 18 แพ้ 24 นะครับแล้วก็ 2 อันดับสุดท้ายเป็นทีมของนักตบสาวไทยทั้งคู่เลยนะครับยามากาตะอารันมาเร่ของคุณพรสินโพแล้วก็คุณมะกรีนวิงนะครับของน้องไก่วิมลรัตน์เดี๋ยวไปดูโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์หน้านะครับในวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 เมษายนนะครับผมก็จะเป็นเกมในเดือนสุดท้ายของรอบฤดูกาลปกติแล้วนะครับเริ่มต้นกันที่เกมในคู่แรกนะครับ 11:05 น.นะครับเดนโซเอริบีเจอกับควินซี่คาริยะของน้องเตยหัตยาบำรุงสุขนะครับผมในวันที่ 5 นะฮะขณะที่ไซตามะอาเคโอเมดิก็จะเจอกับอาเซโมริวาเล่นะครับก็หวังว่าอาเซโมจะเล่นได้ดีนะครับเพื่ออันดับของทีมน้องบุ๋มบิ๋มจะได้ขยับขึ้นได้ดีมากกว่านี้นะฮะ <laughs> คู่โรเบะอควาเฟริสนะครับเจอกับยิบยูบูแคทของนุกนิกแล้วก็ทัดดาวนะครับผมแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ส่งท้ายของรอบฤดูกาลปกตินะครับโอซาก้ามาเวลัสจ่าฝูงจะเจอกับ ADC Red Rocket รองจ่าฝูงนะครับเวลา 11:05 น.เช่นกัน 12:05 น.นะครับกุนมะกรีนวิงนะครับของน้องไก่วิมลรัตน์จะเจอกับโอกายาม่าซีเก้านะครับก็ 12:05 น.อีกคู่หนึ่งนะครับฮิซามิสึสปริงนะครับจะเจอกับยามากาตะอารันมาเร่ของยูฟ่าดนพรนะครับขณะเดียวกันโทเรอาโร่นะครับจะเจอกับวิกตอรินาฮิเมจิของชาจุออนโมกศรีเวลา 12:05 น.นะครับนี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปในวันเสาร์นะครับวันที่ 5 เมษายนก็วันอาทิตย์ทั้ง 2 ทีมก็จะได้เจอกันอีกนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปผลการแข่งขันในวันเสาร์แล้วก็เดี๋ยวนำโปรแกรมในวันอาทิตย์มาฝากกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอาจจะไปปิดท้ายกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับในฤดูกาล 2024-2025 นะฮะทีมของน้องบีมพิมพิชยาก๊กลำนะครับ SSC ปามแบกชเวลินนะครับลงสนามเจอกับทีมอาร์เคนเมื่อคืนนี้ก็เป็นเกมในรอบก่อนรองชนะเลิศรอบไปทีมสุดท้ายนัดที่2นะครับหลังจากที่เกมในนัดแรกเนี่ยทีมของน้องบีมนะครับชเวลินนี่เอาชนะอาร์เคนมาได้ 3-0 เซตเกมเมื่อคืนนี้นะครับชเวลินนี่ออกไปเยือนอาร์เคนนะครับถ้าเกิดว่าชเวลินชนะได้ จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันทีโดยที่เกมในเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นทีมชเวลินของน้องบีมที่ชนะไปได้3เซตรวดเลยนะครับ25 21 25-14 แล้วก็25-23 นะครับแต่ว่าทางด้านของน้องบีมพิมพิชยาเนี่ยได้ลงสนามมาเป็นสำรองนะครับในช่วงเซตที่2แล้วก็เซตที่3นะครับผมก็ไม่มีคะแนนในเกมเมื่อคืนนี้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทีมของน้องบีมก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับโดยที่คู่แข่งขันในรอบตัดเชือกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของทีมชูนะฮะที่เมื่อคืนนี้ก็สามารถเอาชนะทีมพอสดัมไปได้3-1 เซตนะครับก็ทำให้พวกเธอคว้าชนะได้2-0 เกมผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับโดยที่เกมในรอบตัดเชือกนะครับก็จะแข่งขันในระบบ2ใน3เกมเหมือนเดิมนะครับโดยที่ชเวลินทีมที่เป็นแชมป์ในรอบฤดูกาลปกติโดยจะแข่งขันในวันที่5 เมษายนนี้นะครับผมเวลา 17:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศเยอรมนีนั่นเองนะครับก็บวกไป6ชั่วโมงนะฮะแล้วก็นัดที่2นะครับจะแข่งขันในวันสงกรานต์เลยนะครับวันที่13 เมษายนนะครับผมเวลา 15:15 น.นะครับที่บ้านของทีมชูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทั้ง2เกมนี้เสมอกัน1-1 แมตช์นะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทีมละแมตช์จะมีเกมตัดสินในนัดที่3นะครับซึ่งก็จะแข่งขันในวันที่16 เมษายนนั่นเองนะครับผมที่บ้านของชเวลินนะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามมาดูนะครับว่าทีมของน้องบีมตอนนี้ก็คือเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแล้วสามารถผ่านเข้าไปเล่นถึงรอบชิงชนะเลิศได้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผมมีโอกาสอย่างมากที่ทีมของน้องบีมฤดูกาลนี้จะสามารถคว้าแชมป์ของลีกเยอรมันไปครองได้ก็ต้องรอติดตามกันในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับทั้งการแข่งขัน SV League ของญี่ปุ่นรวมไปถึงวอลเลย์บอลบุนเดสลีกาของเยอรมันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ